สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กันให้กับราศีธนู ลัคนาธนูในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วเนาะ ใครที่เกิดเดือนนี้เราขออวยพรให้มีความสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดี สุขภาพแข็งแรง และมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น เจริญขึ้น ร่ำรวย มีโชค มีลาภนะคะ มาดูกันว่า ราศีธนู ลัคนาธนูในช่วงเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ กำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ การงานการเงินความรัก ขอการอ่านไพ่ออกมาถูกต้องแม่นยำนะคะ มาใบแรก ว้าว เด็กถือเหรียญ เหมือนคุณกำลังจะ เริ่มต้น วางแผนในเรื่องของการออมเงิน อยากคิดอยากออมเงิน คิดอยากฝากเงิน คิดอยากจะลงทุน หรือกำลังเรียนรู้ศึกษาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ เหมือนแบบเรา ทำงานมาทั้งปีแล้วเนอะก็มีเงินเก็บมีเงินออม เราก็อยากจะเอาเงินตัวเนี้ยไปลงทุนทำอะไรให้มันแบบเพิ่มพูนขึ้น หรือแบบบางคนก็อาจจะมีความคิดที่ว่า ให้เงินทำงานฉันไม่ต้องทำงาน ให้เงินมันทำงานของมันเองเนี้ยได้ไหมนะ ดูกันต่อ ว้าวหนึ่งเหรียญ คุณกำลังจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินนะเนี่ย โชคลาภก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ บ้าน รถ สิ่งที่คุณอยากได้ หรือเงิน เงินที่มาจากโชค เงินที่มาจากการเสี่ยงโชคก็ได้ เนี่ย เงินกำลังจะเข้ามา เงินก้อนใหญ่ด้วยก้อนเนี้ย ถือเป็นโชคส่งท้ายปีแล้วกันนะคะ โชคดีมากเลยอะ ดูกันต่อนะ นี่คือ <laughs> เงินมาแล้วแล้วก็ เงินมาแล้วแล้วก็มี The Strength นะคะ The Strength หมายถึง ความเข้มแข็งอดทน การลงมือทำน้ำพักน้ำแรง หมายถึงอยากให้คุณไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใด ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ครอบครัว คนรอบข้าง เขาอยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ มาขจัดปัญหาเนี่ย สิงโตสีดำตัวเนี้ย มันเปรียบเสมือนปัญหาที่คุณเจออยู่เนี่ย เขาอยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมของคุณเนี่ย เห็นไหมเนี่ย คนนี้เขาใช้ความพยายามในการขจัดปัญหา ที่เจออยู่โดยใช้สองมือเปล่าในการปราบสิงโตเนาะ คือไม่อยากให้รุนแรง อยากให้ความพยายามในการอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณน่ะ ขจัดปัญหานั้นให้หมดสิ้นไปนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็หมายถึงการ ทำมาหากินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง นี่แบบที่ใบนี้กระโดดออกมามาดู สองไม้ สองไม้หมายถึงลักษณะของงานที่มั่นคงขึ้น มีเพื่อนร่วมหุ้น คนร่วมทุน คนที่จะมาประคับประคองงานให้เรา มั่นคงขึ้นในเรื่องของงาน หรือใครที่รองานอยู่ ใครที่รอการแบบติดต่อจากทางไกลออนไลน์ต่างประเทศคุณก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับการติดต่อในเรื่องของงานนะคะ งานมันจะมั่นคงขึ้น งานสำเร็จงานมั่นคงนะคะ มีคนที่แบบให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนที่จะมาเข้ามาร่วมหุ้นหรือเจ้านายให้การสนับสนุนคุ้มแบบดูแลพัฒนางานให้มันมั่นคงขึ้นนะคะ ดูกันต่อนะThe Lover ความรักก็เข้ามาด้วย ปลายปีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก เพราะว่า The Lover เขาหมายถึงลักษณะของความมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง พูดแล้วเจรจาแล้วมีคนเชื่อถือ พูดอ่อนหวานอ่อนน้อมเนี่ย คุณเขาจะแบบเขาเรียกว่าให้การสนใจ ช่วงนี้ทำอะไรก็ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์เนาะ พูดแล้วได้เงิน ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งสวยๆงามๆเนี่ยจะได้เงิน หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์พบรักกับ ที่มาจากเรื่องงาน รักที่มาจากทางไกล แต่ว่าในลักษณะการพบรักครั้งนี้มันก็ต้องดูรอบข้างอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นแบบใช่เนื้อคู่ไหมหรืออาจจะเป็นแค่รักที่แบบพบเจอกันในช่วงนี้ แต่ว่าเนี่ยมีเกณฑ์จะได้พบรักแน่นอน The Lover นะ อันนี้คือ The Lover นะคะ อะไรกระโดดออกมา ดูสิ ใบนี้มันคือ The Devil นะคะ The Devil เจ้าจอมปีศาจเนอะเป็นไพ่ประจำราศีมังกรนะคะ มันเป็นลักษณะของการ หมกมุ่นใจร้อน เจอกับอะไรที่แบบเหมือนมีคนมีเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันเป็นเหมือนโจรอะเหมือนแบบคนมีเล่ห์เหลี่ยมอะ คนที่ เขาเรียกว่า ให้ระวังจะถูกชักจูงไปในทางที่เสื่อมเสียทางไม่ดี เห็นผิดเป็นชอบหรือมิตรกลายเป็นศัตรูอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะคะ แต่ว่า The Devil เขาจะเน้นในเรื่องของการมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ The Lover ช่วงนี้มีเสน่ห์เนาะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินคุณจะมีโชคที่ได้มาจากการเสี่ยง เนี่ย เงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากการเสี่ยง หรือ มันเป็นลักษณะของงานที่ชอบเสี่ยง คนที่ชอบรวยทางลัดเงี้ยก็ได้นะ The Devil นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักช่วงนี้ก็ ให้ระวัง คนที่เข้ามาเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนเร้นอะไรประมาณนี้นะ The Devil นะคะ ถ้าจะมีความรักอีกครั้งก็ ดูให้ดี ดูตื้นลึกหนาบางให้ดี สำหรับคนที่จะเข้ามานะคะ มาดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักคนเกิด ราศีธนูเดือนธันวาคมนี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกนะเป็น2ใบเอาใหม่นะ5 เหรียญ5 เหรียญก็ช่วงนี้ปลายปีเนาะให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินการใช้เงินฟุ่มเฟือยการใช้จ่ายที่มันแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือการแบบกลัวว่าเงินจะไม่พอใช้หรือ เงินอัดขาดมือเงินตึงมือก็ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีอาจจะกินเที่ยวดื่ม สังสรรค์กับเพื่อนซื้อของขวัญของฝากอะไรแบบนี้เงินมันก็อาจจะตึงมือได้นะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะ ดูกันต่อนะ แต่ว่าเราว่าก็ไม่น่าห่วงเพราะเดี๋ยวก็จะมีโชคแล้ว <laughs> โชคการเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามา ราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยก็ เป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์อีกนั่นแหละมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นคนที่มี sixth sense มีญาณสัมผัสเป็นคนที่ขี้ใจน้อยขี้น้อยใจหรืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้ คิดมากคิดเยอะ อะไรแบบนี้อยู่ในช่วงนี้เนาะ แต่ว่าในลักษณะของถ้วยมันจะเป็นในเรื่องของความรักความสุขความสมบูรณ์ความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่เราขอสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยเราจะได้นะใครที่ขออะไรไว้คุณจะได้นะคะ ว้าว เรามาดูใบนี้ใบนี้คือ Guardian of Swords นี่เขาเป็นลักษณะของราชินีถือดาบเนาะราชินีถือดาบก็เป็นผู้หญิงเก่งหญิงแกร่ง ตัดสินใจทำอะไรแล้วจะชัดเจนทำจริง แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยแต่ว่าจะเป็นลักษณะของคนที่แบบอยู่คนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งใครอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของคนที่เป็นม่ายเป็นโสด เนาะ เป็นม่ายก็เคยมีคู่มาแล้วแล้วก็เลิกลาล้างกันเนี่ยลักษณะของคนหญิงม่ายเนาะ ใบสุดท้ายของคุณเป็น The Emperor นะ The Emperor เขาหมายถึงกษัตริย์ คนที่มีลักษณะของคนที่เป็นผู้บริหารคนที่เข้ามาที่คุณจะได้เจออาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ คนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่มียศมีตำแหน่ง เป็นลักษณะเป็นผู้บริหารเป็นผู้ปกครองเป็นคนชั้นแบบ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงคนที่สำเร็จแล้วในเรื่องของงาน งานดีเงินดีสุขภาพแข็งแรงเนาะลักษณะของ The Emperor นะคะแต่เป็นคนที่ถ้ามองในเรื่องของความรักเขาจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง หวงของหวงคนรัก เป็นคนเจ้าโปรเจกต์ชอบคิดชอบทำชอบลงมือ เป็นคนแบบชอบคิดนู่นคิดนี่หรือเป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีเมษก็ได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราดูให้ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิด ราศีธนู เดือนสุดท้ายของปีแล้ว สิ่งที่คุณกำลังได้เจอก็มีประมาณนี้ โชคลาภเงินทองกำลังจะเข้ามา สิ่งที่เป็นห่วงก็น่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เงินการลงทุนเนี่ยก็ต้องศึกษาดูให้ดีว่าจะทำอะไรก็ ดูคนที่จะเข้ามาร่วมลงทุนด้วยว่าจะดีหรือเปล่า หรือจะเข้ามา คิดไม่ดีกับเราหรือเปล่าคิดโกงคิดอะไรแบบนี้เพราะมันมีดวงที่จะถูกเสี่ยงต่อการถูกโกงด้วยเหมือนกันนะคะโอเคนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอแล้วเป็นกำลังใจ ในการทำเหมือนแบบพอเข้ามากดไลค์แล้วเราก็ชื่นใจอ่ะเนาะเราทำไปแล้วมีคนได้ดูมีคนช่วยติดตาม มีคนช่วยกดไลค์เราก็ดีใจนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ